สวัสดีครับ พบกับคนเลี้ยงวัวอีกแล้วนะครับ พามาชมน้องวัวกินหญ้าอีกแล้วครับ อันนี้ตัดหญ้าหวายมาให้นะครับ น่าจะเช้า รอบเช้าครับหญ้าหวาย น้องวัวชอบกินหญ้าหวายครับ หญ้าหวายอร่อยอร่อยเลยครับ มาดูพี่สอนรามกันบ้างครับ พี่สอนราม เคี้ยวอย่างกรอบๆเลยนะครับ กินกับแม่นะครับ น้องจอยนะครับ หญ้าหวายยังเขียวดีอยู่ครับ ถ้าออกเหลืองๆก็จะแก่ครับ เคี้ยวไม่ค่อยแหลกเลยครับ ถ้าเขียวเหลืองๆ ช็อกโก้กับดีโด้ สงสัยเด็กๆกินหญ้าแก่แล้ว เคี้ยวไม่ค่อยแหลกหรือเปล่า ถ้าอย่างนี้จะแก่แล้วนะครับ เหลืองๆแล้วครับ แต่แม่ใหญ่ที่กินได้สบายเลยครับ วันนี้ก็ท้องฟ้าก็ครึ้มมาอีกแล้วครับ วัวกินหญ้าที่ไรฝนก็จะตกทุกทีเลยนะครับ ดูท้องฟ้า มืดมาอีกแล้วทางโน้น เมื่อวานก็กินหญ้าไม่หมดเลยครับ ฝนตกก่อนนะครับ ต้องรีบเอาเข้าคอกเลยครับเมื่อวาน ตกอย่างแรงเลย วันนี้ไม่รู้จะตกอีกหรือเปล่าครับ แต่ก็ตั้งเค้ามาอีกแล้วครับ ช็อกโก้ไม่อร่อยละช็อกโก้ เคี้ยวไม่ค่อยแหลกนะครับ เจอหญ้าหวายแก่ๆเลย เด็กๆก็สู้ไม่ไหวเหมือนกันครับ ปล่อยให้แก่มากก็ไม่ดีครับ วัวไม่ค่อยกินครับ จะกัดทิ้งหมด ต้องกะให้พอดีนะครับ เขียวๆ วัวกินดีเลยครับ หญ้าแบบนี้ กินไหมครับน้องช็อกโก้ นี่ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ช่องคนเลี้ยงวัวนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ